สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมหนุ่มก๊อตแซนสยามนะฮะขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับมาเยี่ยมเยียนผู้ที่ได้ใช้น้ำสารสกัดเปลือกมังคุดแซนสยามนะฮะที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ นะฮะเดี๋ยวเราลองมาสัมภาษณ์คุณป้าท่านนี้กันนะครับ สวัสดีครับคุณป้าชื่ออะไรครับ
ป้าเลี่ยมบุญคงจ้ะ
อายุกี่ปีแล้วครับ
62
62 ปีนะครับก่อนหน้านี้คุณป้าป่วยเป็นโรคอะไรมาก่อน
เป็นความดันโรคหัวใจ แล้วก็ปวดแข้งปวดขาหายใจไม่สะดวก
อาการเหล่านี้นะครับความดันโรคหัวใจปวดแข้งปวดขาเนี่ยเอาความดันก่อนความดันอาการเป็นยังไง
มึนมัวแล้วก็อ้วก
มึนหัว
จ้ะ
อาเจียนด้วย
มึน อาเจียนด้วยเรามันเป็นมากๆเรามันจะเป็นขึ้นมาเยอะๆมันก็ มัวหัวต้องไปหาแต่หมอประจำ
ครับ แล้วโรคหัวใจล่ะ
โรคหัวใจก็ไปหาหมอประจำเหมือนกัน
อาการเป็นยังไงครับโรคหัวใจ
หัวใจมันเต้นตุ๊บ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 ไปไวอ่ะ
เต้นเร็ว
จ้ะ เต้นเร็ว
ครับ
แล้วก็หอบด้วย
หอบด้วย
จ้ะ
หอบนี่เหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่ายเหนื่อยง่ายมากๆเลยเรื่องเหนื่อยเนี่ยนะ เหนื่อยมากๆเลยแหละมากๆที่สุดนี่แหละ
ครับ
ถ้ามันเป็นอ่ะ
ก่อน
โอ้โหเป็นนะเป็นไม่เหมือนเขาดอกเป็นปั๊บต้องเหมารถโรงพยาบาลทุกทีโรงพยาบาลทุกที
เนาะต้องมีรถโรงพยาบาลมารับด้วย
ต้องหมู่หลานๆเนี่ยแหละไปรับอ่ะ
ครับ
รับไปโรงพยาบาลประจำ
ครับ
ถึงเวลาก็เป็นแล้วก็ต้องไปรับเลย
ครับ
จะไปอย่างนั้นแหละ
อืม
เป็นนั้นเป็นเยอะเป็นไม่เหมือนเขาทั้งหลายด้วยถ้ามันเป็นมาแต่ละที่นะเป็นเน็บเป็นช้าเอากันแทบไม่อยู่แหละ
ครับ
มันเป็นเยอะ
หลังจากนั้นนะครับคุณยายได้ดื่มน้ำมังคุดแซนสยามนะฮะ
ได้กินเนี่ย
แล้วอาการดีขึ้นยังไง
ดีเบาขึ้นหายไป
อธิบายเลยครับคุณยาย
ดีอยู่ยากินไปก็เบาไปได้
ครับ
หายไปได้ แล้วนี่ก็ไม่ค่อยได้ไปหรอกโรงพยาบาลไม่ไปซะเลยแหละ เลยก็ไปแต่แค่รับยาความดันประจำแค่นั้น
หลังจากที่เมื่อก่อนจะต้องมีรถโรงพยาบาลมารับ เดี๋ยวนี
รถหลานชายไปรับ้ไปส่ง
ต้อง ไปโรงพยาบาลอย่างนั้นอีกไหม
ไม่ไปเลย
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปซะเลย หยุดไปตั้งนานแล้ว
เป็นเพราะสาเหตุอะไรรู้ไหมถึงไม่ได้ไปละ โรงพยาบาล
ก็กินน้ำไอ้นี่ไปแล้วก็หายไปเลยน้ำมังคุดเนี่ย
น้ำไอ้นี่ คือน้ำไอ้ไหนครับน้ำมังคุด
<laughs> น้ำมังคุดนี่แหละ
ยี่ห้ออะไรครับ
อะไรละอ่านหนังสือไม่ค่อยออกกับเขาด้วย
แซนสยามนะครับ
จ้าจ้า
อ่า
แล้วกินแล้วที่นี่มันเคยได้ไปเลยโรงพยาบาล
อืม
ไม่ได้ไปสักทีหรอก ไปรับได้ยาคุมอนามัยแค่นั้นแหละยาคุมความดันแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ที่นี่มันเคยไปไหนเลยที่เนี่ย
ครับ อืม
ก็ เลยก็ตามปกติเราดีๆอย่างนี้แหละที่เนี่ย
ครับ อืม
ไปไหนก็ไปได้
อืม
ไม่เคยยากเลยเดี๋ยวเนี่ยไป ไร่ไปนาถางหญ้ามันหญ้าปลูกดำนานี่ก็ไปดำนามาแล้วพักหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ คือทำงานได้
ทำได้
สะดวกก็คือร่างกายแข็งแรงเป็นปกติดี
ได้ดวกดี จ้าจ้า
นะฮะ อ่า ทีนี้ <coughs> คุณยายอยากจะแนะนำให้คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านขนาดเนี้ยแนะนำว่าไงดีให้มาใช้น้ำมังคุด
แนะนำให้รับยาน้ำมังคุดเนี่ยน้ำมังคุดนี่แหละ
ครับ
ให้ได้กินกันทุกคนทุกคนจะได้หายปวดหายไข้เจ็บให้ป่วยไปไง
นะครับ
อ่า
นะฮะน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยไม่ใช่ยานะคุณยายนะเป็นน้ำที่สกัด
อ่า
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
จ้ะ
สกัดเอาจากผลไม้มังคุดทั้งลูก
จ้ะ
นะครับเพื่อที่ขับสารพิษออกจากร่างกาย ซึ่งสารตัวนั้นชื่อว่าสารแซนโทนนะครับ
จ้ะ
นี้ทางรายการของเราก็ขอมอบน้ำมังคุดนะครับไว้ให้คุณยาย ไว้ดื่มเพื่อดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงยิ่งขึ้นไปเนาะ
จ้า
นะครับและก็ขอขอบพระคุณคุณยายอีกทีหนึ่งที่ให้ทาง
ขอบคุณจ้า
แซนสยามเราสัมภาษณ์
จ้า
นะฮะขอบพระคุณครับ
จ้าคุณจ้า